สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทักทายทุกคนพร้อมกับสีเขียวสดชื่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างนอกจากจะสดชื่นแล้วไม่พออร่อยด้วยนะคะ หอมเลยทีเดียวนะสำหรับผักชีนะ เป็นผักชีที่ RL ไม่ได้ตั้งใจปลูกอีกนั่นแหละนะคะ อย่างที่บอกนะทุกๆปีเดี๋ยวนี้จะสบายหน่อยก็คือปล่อยให้เมล็ดที่ร่วงหล่นลงจากเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็ปล่อยให้เขาร่วงลงไปดินแล้วก็ปล่อยเขาเจริญเติบโตเอง พอหลังจากหน้าหนาวผ่านไปเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเห็นเป็นเช่นนี้นะ นี่ก็เพิ่งได้ทำการขุดนะคะ งัดขึ้นมาเลยนะคะ ก็ <laughs> ไอก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ รากใหญ่ดีพอสมควรเลย โอเคละอาจจะไม่ได้สวยมากมายนะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจปลูก แต่ก็นะ เสียดายนะคะ ถ้าจะไม่เอามากินนะเนาะ ก่อนที่จะปลูกใหม่ในฤดูกาลนี้นะคะ ก็เลยเอามาฝากให้ทุกคนได้รับชมกัน และนอกจากวันนี้อาจะนำเอาผักชีนะคะ รากอวบๆนะคะ มาฝากให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วนะคะ ก็ยังจะพาให้ทุกคนได้สดชื่นพร้อมกับดอกไม้สวยๆนะคะ ที่กำลังเบ่งบานนะคะ เดี๋ยวรอติดตามในท้ายคลิปค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสดชื่นจริงๆนะคะ เดือนเมษาก็เริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิเนี่ย นอกจากจะมีผักที่ได้กินจากเมล็ดที่ตกค้างจากปีที่แล้วแล้วก็ยังมีดอกไม้สวยๆเริ่มผลิดอกออกใบให้เราได้ชื่นชมนะคะไอชอบมากๆเลย ตอนนี้ก็จะเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นทิวลิปเอ่ยนะ แล้วก็ดอกไม้หลากหลายชนิดนะคะ ที่เป็นดอกไม้ในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้นะคะ ก็เริ่มออกดอกสวยงามนะคะ RL เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะชอบดอกไม้สวยๆเหมือนกับ RL นะคะ มองดูแล้วมันก็สดชื่นเนาะ พอเห็นดอกไม้ทีไรนี่มันรู้สึกว่าหัวใจพองโตนะ วันนี้ก็นำมาฝากให้ทุกคนได้รับชมกันเพียงเสี้ยวเล็กๆก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าสังเกตดูสิคะก็ยังรกอยู่นะ เพราะว่าดอกไม้เพิ่งจะเริ่มสวยงามหลังจากที่หิมะละลายไป แล้วก็ ก็ยังไม่ได้ทำสะอาดนะคะ ยังไม่ได้ทำสะอาดแปลงผักแปลงดอกมงดอกไม้เลยนะ ช่วงนี้นอกจากจะได้รับความสดชื่นจากดอกไม้ใบไม้แล้วนะ ก็ได้รับแสงแดดอ่อนๆละนะคะ ก็เป็นอะไรที่ โอ้ ชอบมากเลยนะ เป็นความสดชื่นที่เราชอบนะคะ ชอบมากความสดใสนะ ที่รอคอยมานะ ตลอดหลายเดือนนะ จากหน้าหนาวที่มีแต่หิมะนะ มีแต่อากาศติดลบนะ มาถึงช่วงฤดูกาลนี้คือมีความสุขมากนะคะ ไม่ว่าจะได้รับชมทั้งดอกไม้สวยๆนะ ผลิดอกออกใบแล้ว อีกสักครู่ใหญ่ๆนะ ก็จะได้ทำการเพาะปลูกนะ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยนะคะ ก็รอติดตามได้นะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากเป็นกำลังใจให้กับ RL นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมารับชมคลิปนี้ มารับเอาความสดชื่น ความสวยงามที่ RL นำมาฝาก ชมคลิปจบแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ RL ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งสีดำไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ